One, two, three, come on!
Can we be friends?
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะพามาเดินที่ St. James Park นะครับ จะอยู่ใกล้กับวังพระราชินีควีนอลิซาเบธที่ 2 นะครับ วันนี้มาเดินวันที่ 11 นะครับ 03/2020 นะครับ ก่อนที่จะมีโรคระบาดนะฮะ St. James Park นี่ก็อยู่ใกล้กับ พระราชวังบักกิงแฮมนะครับ ที่ประทับของพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งราชวงศ์อังกฤษนะครับ ก็สวนนี้ก็อยู่มานานหลายปีแล้วนะฮะ ก็เป็นร้อยๆปีนะฮะ สำหรับเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนของคนในเมืองนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ เดินเที่ยวนะครับ หรือมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในช่วงของซัมเมอร์นะครับ หรือ จะเริ่มเข้าสปริงนะครับ เวลาจะมีงานเทศกาลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษนะครับ ตรง สวนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ผู้คนมาชุมนุมกัน แล้วก็มาปักหลักกันเฝ้ารอคอยดูพระราชินีแล้วก็ราชวงศ์ต่างๆนะครับ ส่วนสวนที่นี่นะครับ ถ้าใครมาที่บักกิงแฮมแล้วก็ เดินลงมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มันก็สามารถที่จะ มาเดินเล่นได้นะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ดีนะครับ วันที่ 11 มีนาคม 2563 นะครับ ก็ เป็นสวนที่มีทั้งเป็ด มีทั้งนก มีทั้งกระรอกนะครับ ธรรมชาตินี่ก็คืออยู่ครบนะฮะ แล้วก็ผู้คนก็เดินกันก็ เยอะนะครับ ปกติจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้จะเริ่มเข้าสปริงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ มีนาคม 2020 นะครับ ที่มาเดิน ก็มีเหตุการณ์ โรค โควิดนะครับ ก็เริ่มระบาดแล้วนะฮะ แต่ก็ที่นี่ก็ผู้คนก็ยัง ไม่ได้ใส่หน้ากากหรือยังไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังคง ใช้ชีวิตตามปกติ ของคนลอนดอนนะครับ ของคนอังกฤษนะครับ ก็ ช่วงนี้ถ้าใครใส่ก็ถือว่าเป็น คนป่วยนะฮะ ก็ โดยส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยใส่กันนะฮะ ก็เท่าที่เดินผ่านมาแล้วก็สังเกตดูนะครับ น้อยคนนะครับที่จะใส่ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียนะครับที่ใส่นะครับ วันที่ผมมาที่นี่นะฮะ วันนี้ก็ ผู้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คนในราชวังคนที่มาชมราชวังก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่า อาจจะเป็นที่ว่าโรคเริ่มระบาดหนึ่งแล้วก็อาจจะเข้า ฤดู ก็ยังหนาวอยู่อะไรประมาณขนาดนี้มั้งฮะ ส่วนที่นี่นะครับก็จะมีพวกสัตว์น้ำต่างๆนะครับที่เขาจะให้ดูอยู่ก็จะมีพวก เป็ดพวกนกอะไรต่างๆพวกห่านพวกหงส์นะฮะก็จะมี ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นประจำนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของลอนดอนนี้ครับที่ทำให้ ผู้คนที่มาเที่ยวแล้วก็ ติดอกติดใจแล้วก็ชอบในบรรยากาศเพราะว่ามันหนาวอยู่มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังไม่เริ่มร้อนนะครับก็ประมาณเดือนมีนาหรือสิ้นเดือนมีนาก็จะเป็นเริ่ม ฤดูเข้าสปริงนะครับ ก็บ้านเราก็เขาเรียกฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็ ผู้คนก็จะเริ่มออกจะมาเดินเที่ยวกันชมนกชมไม้นะฮะนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ โดยปกติแล้วนี่เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวจากเอเชียค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็คือจีนปิดประเทศแล้วก็เกิดโรคระบาดโควิดนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวแถวเอเชียนี้จะไม่ค่อยมีเลยนะฮะน้อยคน โดยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวคนยุโรปนะฮะเป็นหลัก แล้วก็คนที่นี่ก็ยังไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ คนที่ใส่หน้ากากอนามัยก็คือคนที่ เหมือนเขาเป็นคนป่วย เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเหมือนเป็นคนป่วย เราก็เลยไม่กล้าใส่นะฮะ แต่เห็นอยู่นะครับบางคนก็ใส่อยู่นะแต่โดยส่วนใหญ่คนที่ใส่ก็น่าจะเป็นคนเอเชียนะครับ ที่ใส่ หน้ากากกัน บรรยากาศที่นี่ก็ดีนะครับเริ่มสปริงแล้วก็ สีสันนะครับของดอกไม้นะฮะ เริ่มผลิบานกัน เบ่งบานกันตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะเริ่มเข้าสปริงก็ดอกที่จะออกก็จะเป็นดอกแดฟโฟดิลนะครับก็ดอกสีเหลืองๆตอนนี้เขาเรียกดอกแดฟโฟดิลนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือจะออกกันทั่วเลยนะคะในช่วงที่ต้น จะเข้าสปริงกันนะฮะเข้าฤดูใบไม้ผลินะฮะ ส่งสัญญาณว่า ฤดูใบไม้ผลิมันเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับอันนี้คือถนนสายที่จะเดินเข้าหน้าไปที่ราชวัง ผู้คนก็ เยอะ พอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่เยอะมากนะฮะปกติมันจะเยอะกว่านี้ ในสวนเหล่านี้ ถ้าแดดดีๆหรือว่าบรรยากาศดีๆเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟมีร้าน คอฟฟี่ร้านขนมต่างๆเปิดอยู่นะฮะผู้คนก็จะมานั่งกัน แล้วก็ มีเด็กมีครอบครัวอย่างเงี้ยก็จะพากันมานั่งกันเล่นๆนะฮะแล้วก็ มีกาแฟให้ดื่มมีของให้กินอะไรประมาณขนาดนี้นะฮะ ก็ ถือว่าเป็นสวนสวนหนึ่งนะครับที่ อยู่มานานคู่กับราชวัง บักกิงแฮมพาเลซนะฮะก็ถ้าใครมา ถึงที่นี่แล้วก็บักกิงแฮมพาเลซก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็น St. James Park นะครับสำหรับสวน นะฮะก็ดอกไม้ต่างๆก็สวยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณสัก10กว่าองศานะครับวันนี้ที่มา น่าจะประมาณสัก13หรือ15อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะไม่ชัวร์นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้คนก็เดิน กันก็ไม่เยอะนะฮะปกตินี่คือเยอะกว่านี้มากเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งเป็ด มีดอกไม้มีอะไรต่างๆนะฮะ มีนกพิราบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนยุโรปนะฮะคนเอเชียจะไม่ค่อยมีนะฮะ ก็จะมีพวกกระรอกนะครับ สัตว์ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับพวก กระรอก กระรอกที่นี่ก็คืออยู่ได้ตามสบายตามใจฉันอะไรประมาณขนาดนี้ นะเพราะคนที่นี่เขาก็ ไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเนาะ ก็ไม่ได้ยิงสัตว์ต่างๆ ก็อนุรักษ์พวกธรรมชาตินะครับ บรรยากาศในสวนนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนที่นี่นะครับคุณก็สามารถเดินทะลุกันได้เลยนะฮะ สถานีต่างๆก็รถไฟสถานีรถไฟก็ใกล้ๆนะครับ ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะฮะ ก็เดินจากสถานีรถไฟมาก็ไม่นานนะฮะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาที แต่ถ้าเดินแบบชมนกชมไม้ไปก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผู้คน ที่เขาเข้ามาเดินเที่ยวนะฮะ แล้วก็มาถ่ายรูปกัน ในเวลาที่มานี้ก็ประมาณบ่ายๆนะฮะก็พวกออฟฟิศหรือพวกที่เลิกงานก็ยังไม่เลิกกันเนาะ ก็มีแต่พวกนักท่องเที่ยวเดินกัน แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ปกติแล้วในคนเอเชียนะครับหรือนักท่องเที่ยวของคนจีนนี่จะค่อนข้างเยอะนะฮะ ตั้งแต่เกิด โรคระบาดโควิดแล้วก็ ประเทศจีนเขาปิดประเทศนะครับก็เลยจะทำให้ นักท่องเที่ยวจีนก็จะไม่ค่อยมีนะครับดูบรรยากาศไปนะครับ ดูบรรยากาศไปรอบๆเลยนะครับ ก็ ผู้คนก็ไม่เยอะนะฮะก็ชม บรรยากาศไปก่อน เดี๋ยวก็จะเดินตอนนี้ผมก็เดินอยู่ใน park นะครับเดี๋ยวก็จะเดินทะลุออกไปข้างนอกนะครับตรง St. James Station นะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ที่อยู่ใกล้ที่นี่นะครับ เดินมาที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับมีทั้งรถเมล์นะครับรถบัสนะครับแล้วก็ subway หรือว่า Underground นะครับก็สามารถ ใช้ card นะครับหรือว่า One Day Travel นะครับในการเดินทางนะครับได้ทั้งรถบัสนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับก็ใช้1ใบนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งรถ ทั้ง2แบบเลยนะครับถ้าคุณมาเที่ยวนะครับลอนดอนหรือว่าต่างประเทศนะครับ คุณก็ลองดูนะครับถามเจ้าที่เขานะครับหรือพนักงานนะครับ ใช้ตั๋ว ticket นะครับ One Day Travel ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดแล้วก็สะดวก แล้วก็ถ้าใคร ชอบผจญภัยแนวทาง ขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับหรือว่าขึ้นรถเมล์อย่างนี้นะครับก็บัตรนี้ก็สะดวกนะครับ ใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับคุณเดินทางทั่ว ลอนดอนได้เลยนะครับโซน1ถึงโซน6นะครับ ปกติผมมาทีนึงผมก็ใช้ One Day Travel นะครับเพราะว่ามันขึ้นได้ทั้งรถเมล์แล้วก็รถUnderground นะครับ คลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ